แอปเปิลแกสุดยอดเลยว่ะแบบเนี้ย
อืมแบบนี้นะพวกฉันก็
เสียเงินละเด้
เหมือนกันเลยอะ
นี่
อะไรวะเนี่ย ห้าร้อยด้วย
หลอกใน
อย่าบอกนะว่า
ก็จึงบอกสาวๆพวกนี้เองอะว่าถ้าเกิดมีผู้ชายมาจีบฉันฉันก็จะได้ห้าร้อย
เฮ้ยเธอหลอกใช้ฉัน
เฮ้ยเธอ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
จะหวานเท่าแม่ค้าหรือเปล่าจ๊ะ น่ารักนะเราเนี่ย เดี๋ยวมาซื้อทุกวันเลย
แอปเปิล
ว่าไง
ว่างไหมพอดีอยากคุยด้วยหน่อยอะ
ได้
เรามีความในใจอยากจะ สารภาพกับ Apple อะ
ได้ฮะ ว่ามา
คือ เราอะชอบแอปนะ ไม่ใช่แอปแบลด้วยแต่เป็น Apple
เฮ้ย แต่ แต่เราเป็นทอมนะ
ไม่ต้องพูด ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรนะ Apple เราก็ชอบเธอ เพราะเราชอบเธอที่เธอเป็นเธอต่อให้เธอเป็นทอมเราก็ยังชอบเธอ
นี่
เชียร์
จริงเหรอฮะ
พอจะให้โอกาสเราได้ไหมเราลองคุยกันได้เปล่า
ได้สิ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราไปเดทกันนะ
ได้เลย
อยากว่า อะไรมันจะได้ขนาดนั้นวะ เก้า
ไงไง
โอ้โห
คุยว่าไงกันไว้ฮะเอามาเลยคนละห้าร้อย
คุยกันไว้คืออะไร
พวกเราคุยว่าถ้าไอ้ก้าวจีบเธอติดอ่ะต้องโดนมันห้าร้อยเนี่ย
เออใช่
อ๋อ
เห็นเธอเป็นแค่ของเล่นเอาไว้พนันกับพวกฉันนะ
โทษทีโทษที
อย่างนี้นี่เอง
เออ
สบายสบาย ไม่น่าท้าเลย
เฮ้ยขำบ้าเลยเว้ยเฮ้ย
ขำอะไร ฉันไม่ได้ชอบเธอขำอะไร
เฮ้ยบ้าเหรอ
ก็ที่ขำอ่ะก็เพราะว่า
เพราะว่าอะไร
อะไรว่าอะไร
สาว
อะไรวะ
เอาอะไร
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยคืออะไร
งง
แอปเปิลแกสุดยอดเลยว่ะแบบเนี้ย
อืมแบบนี้นะพวกฉันก็
เสียเงินละเด้
เหมือนกันเลยอะ
นี่
อะไรวะเนี่ย ห้าร้อยด้วย
หลอกใน
อย่าบอกนะว่า
ก็จึงบอกสาวๆพวกนี้เองอะว่าถ้าเกิดมีผู้ชายมาจีบฉันฉันก็จะได้ห้าร้อย
เฮ้ยเธอหลอกใช้ฉัน
เฮ้ยเธอกล้ามของเล่นเหรอ
อย่าคิดนะว่าแบบจะมีแค่ผู้ชายที่เขาท้ากันอะ
รู้ว่าผู้หญิงก็ร้ายยุคนี้รู้หมดละแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นกับพวกเธอ
ไว้ใจไม่ได้หรอ
ไว้ใจไม่ได้
ก็เท่าเท่ากันนะ
เออไม่มีอะไรกูกูกลับมาดีกว่า
เออ
เสียเสียฟรีเลยห้าร้อย
ไปกลับมามาไป
เคลียร์เองนะ
ร้านเกมมาพวกเรา
ไอเกมดิเฮียยงอ่ะ
แอปเปิ้ล
เก้า
Yes yes เงินมาแล้ว ทีนี้เราก็กินกันมื้อใหญ่เลยนะ มื้อใหญ่เลยพวกมันนี่มันโง่จริงๆเราหลอกเงินมันมาได้
เบาๆเดี๋ยวพวกมันได้ยิน
เฮ้ยมึงไงเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะทำไมทำอย่างนี้วะ ไอ้เปิ้ลน่ะไอ้เปิ้ลน่ะไอ้ไอ้เปิ้ลคนหลอกลวงว่ะเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้วะ ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่ นี่มัน ทำไมวะ
แปลกไอ้สัตว์แปลก
ก็หลอก
แปลกแปลกสัตว์
แปลกอะไรวะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า